มื้อนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ๋ยเนี่ยอายสู้ขุนสู้คนครับมื้อนี้มากินบักม่วงเด้อพี่น้องเอ้ยม่วงส้มๆครับแม่ว่าซีนเป็นผู้ฟานครับหัวปูมือสีแนบๆสีแตบๆเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย แซ่บส่ำใด อืม ม่วงหน่อยบ้านเฮาครับ สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับเนี่ยเอ๋ยเนี่ยอายสู้ขุนสู้คนครับมื้อนี้ มากินบักม่วงเด้อพี่น้องเอ้ยม่วงส้มๆครับแม่ว่าซีนเป็นผู้ฟานครับ ไปค้นได้ครับบักม่วงน้ำดอกไม้ครับพี่น้องอ่อนๆเจ็ดพันในเขาครับบ่าวปุ้ยซีบเมื่อคำคำหนึ่งน้ำตาแตกพี่น้องส้มครับส้มเนี่ย อันนี้บักม่วงน้อยครับ บักม่วงน้อยบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ พร้อมครับ ปลาร้าสับครับพี่น้องหรือว่าปลาแดกบอง บ้านเฮานะครับของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเอ้ยปลาร้าบองเด้อพี่น้อง ห้าร้อยกรัมครับพี่น้องนี่ถุงละห้าร้อยกรัมครับบ้านเฮากับเครื่องโลเด้อพี่น้องนี่เครื่องโลครับพี่น้องนี่ผู้ใดอยากได้หรือว่าสั่งจองครับพี่น้อง แอดพ่อน้อยเด้อหนึ่งสองสามพี่น้องของเขาเด้อครับ แอดพ่อน้อยครับหรือว่าสั่งตามมันลิงก์กันใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้าสับของพ่อน้อยซอยเดิมครับพี่น้องผู้ใดอยากลองเบิ่งอยากซิมเบิ่งมันคนละอย่างกันกับอันแจ่วแมงดาพ่อน้อยเด้ออันนี้เป็นแจ่วเอิ้นบ่แม่นเป็นแจ่วพี่น้องหรือว่าปลาร้าสับครับคนละอันคนละอย่าง ของอันนี้มาใหม่ครับง่ายกว่าเก่าครับพี่น้องเพียงถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับบ่แพงครับพี่น้อง ลองเบิ่งครับสั่งจองเขามากินช่วงนี้ครับโควิดครับพี่น้องเอาไปอยู่ไปกินลองเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับพี่น้องอ่ะบ่าวปุ้ยจะพาซิมเบิ่งครับมื้อนี้ ว่าว่าเพิ่นให้บ่าวปุ้ยแต่เพิ่นให้งัวหน่อยพี่น้องในทางบุญ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องสีส้มๆม่วงน้ำดอกไม้ครับ หัวปูมือสีแนบๆสีแตบๆเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย แซ่บส่ำใด อืม สัตว์เข้าไปตาบอดก็มื่นได้พี่น้องเอ้ย รสชาติหอมครับหอมปลาร้าหรือว่าหอมปลาแดก เครื่องนี่ พอดีครับ คือว่า กินกับข้าวหรือว่ากินกับ แนวใดก็แซ่บครับพี่น้องลองเบิ่งอันนี้ป้าปูกินกับบักสมครับนี่บักม่วงน้อยครับขออนุญาตทุบข้าวเดียวด้วยครับนี่ หืมเป็นได เอา นี่พี่น้อง ทุบมาแล้วครับ ถ้ากินปลาแดกบองถ้าเป็นดอกพุ่นครับจนบักม่วงเป็นแกนเขาก็สิได้กินพี่น้องเอ้ย ม่วงหน่อยบ้านเฮาครับ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> โอ้มื้อนี้ไม่เสียสู้พี่น้อง มะม่วงน้อยบ้านเฮาเด้อพี่น้อง บ่เผ็ดเกินไปครับรสชาติพอดีครับพี่น้องลองเบิ่ง นี่มะม่วงน้อยบ้านเฮาครับ อืม แก่มาแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงโควิดครับงด บ้า โอ้ <coughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ลองเบิ่งพี่น้องแซ่บครับ โอ้ ช่วงนี้ช่วงโควิดครับพี่น้องสั่งจองได้ไปอยู่ไปกินอยู่เฮียนครับออกไปไสมาไสลำบากเด้อพี่น้องเด้อ สั่งจองครับก็ได้ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ คือพ่อเขาหอนๆเด้อพี่น้องเอ้ย ถุงละครึ่งโลเด้อพี่น้องเรียกว่าห้าร้อยกรัมครับ ถุงบักไงพี่น้อง <coughs> ซื้อไปอยู่ไปกินลองเบิ่งครับช่วงนี้ออกไปแซ่มาใส่ลำบาก จังหวัดสารคาม งดด้วยพี่น้องโอ้หักซ้ำ มันเป็นยังไงล่ะฮะ เป็นยังฝันในตอนหน่อยเถอะ อือฮึ อืม สารคามเพิ่นงด ชุมนุมครับเกินหาคนเด้อพี่น้องเด้อ งดงานบุญงานบวชครับ แนวเสพแนวงานบ่มีครับพี่น้อง แต่ทีมงานเฮาบ่ได้ไปใส่มาใส่เด้อพี่น้องอยู่นำตรงหน้าตลอดครับ งดแนวเสพแนวงานพี่น้อง <coughs> รถแห่หมอลำครับ หมอลำสิ่งหมอลำใหญ่งดครับช่วงนี้ <coughs> หมอลำสิ่งครับบ่ได้สอยครับพี่น้อง ให้กินแต่ว่าซอยๆพี่น้องฟังซอย ซื้อเลขและตะกระดาษ หันมาซื้อศาสตร์พ่อได้ปูนางฟังเออนางอันสร้างประแดก ของพ่อหน่อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> สมหมกม่วงได้ใจเลยว่ะ ฮะสวยตัวครับพี่น้องคุย อืม เนี่ยเอาเอียงไปสร้างก้อนได้พี่น้อง ถุงได้บักถุงบักใหญ่ได้พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้กินยังปียังสาดก็บ่หมด แซ่บครับ โอ้ กินหมักส้มพี่น้องเอ้ย คักขนาด รสชาติบ่หืนเกินไปครับ <coughs> ถือว่าพร้อม รสชาติพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างครับเผ็ดก็พอดีปลาแดกก็พอดีครับ เครื่องปรุงเครื่องเทศพอดีมับครับ แต่คนกินบ่ถ้วนไปว่าอยู่ โอ้ จาดน้ำกลนนะพี่น้อง หอมกระเทียมนิดหน่อยครับพี่น้อง นี่เป็นปลาร้าบองแล้วครับ อยากกินน้ำนั่นแล้ว คิดเบิ่งพี่น้องหอมซ้ำใดลมพัดเข้าทางบ้านมาแล่นออกมาครับ หยุดก่อน ถือกิน ปลาแดกบองพี่น้อง ลมพัดเข้าในตีนบ้านแล่นออกมาเลยมาก็เลยหอมครับ อืม ห่วย บ่ให้กินแลนไปแลนมาอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ เอาสากคำเบียร์ <laughs> ลืมข้าวพี่น้องเอาสากมาทุบว่าสิบ่ให้พี่น้องเห็นดอก เห็นนั่น ว่าสิบ่ให้พี่น้องเห็นดอกพี่น้องลงลืมข้าว เอากินต่อครับ อืม โอ้เข้าท่าครับ เดี๋ยวตะแกน ข้างนี้ กินม่วงน้อยน้ำครับ ม่วงน้ำดอกไม้น้ำ ปลาร้าซับนี่ออกมาไหมเด้อพี่น้องเด้อ ของกอมาครับบ่าวปุ้ยเดี๋ยวซิมเป็นผู้แรกครับทีมงานครับพี่น้อง แจกมินว่าให้บ่าวปุ้ยมากินกับบักม่วง แต่บักม่วงเป็นดอกพุ่นพี่น้องเขาก็สิได้กินตัวนี้มันเข้าแกนสุกแล้วก็มี โอ้ แซ่บพี่น้อง <coughs> ยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึงนะครับพี่น้อง ผู้ใดได้กับแจ่วบองครับ หรือว่าปลาร้าบองครับพี่น้อง หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นปลาแดกบองครับสร้างจองได้ครับ พ่อน้อยซอยเดิมนะพี่น้องเด้อ แอดเล่าหนึ่งสองสามพี่น้องหรือว่าสั่งที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เด้อพี่น้องเด้อลองไปอยู่ไปกินมั้งครับพ่อค้าแม่ขายหาอยากติดต่อไปขายหรือว่าติดต่อไปกินครับพี่น้องลองเบิ่ง คืออย่างหมอลำซิงบ่ล่ะครับพี่น้อง ซื้อเลขได้แต่กระดาษหันมาซื้อศาสตร์บ่ได้ปูนางสั่งปลาร้าบองพี่น้องเอ้ยของพ่อน้อยซอยเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะลองเบิ่งครับ ห้าร้อยกรัมครับพี่น้องห้าร้อยกรัมเท่านั้นครับห้าร้อยกรัมเท่านั้นครับพี่น้อง นี่ ห้าร้อยกรัมหรือว่าเครื่องโลครับบ้านเฮาเอิ้นเครื่องโลครับได้กินหลาย ถุงครับถุงใหญ่กว่าเก่าครับของใหม่ใหญ่กว่าเก่าเพิ่นว่าแซ่บรสชาติแซ่บลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกินกับข้าวฮ้อนๆก็ได้ครับพี่น้องหรือว่าแซ่บคักแซ่บแน่ จี้ข้าวครับงัดใส่โบกจี้ท่าไข่งัดออกเห็นปลาแดกบองเลี้ยงไอ้ไห้พี่น้องโอ้ยสวยเขาย่ำเศร้าหอมห่วยๆครับไอ้นี่ก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบนึงนะครับที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับพี่น้องมื้อนี้ครับ เอาปลาร้าบองของพ่อน้อยซอยเดิมมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเป็นสินค้าใหม่ใหญ่กว่าเก่าครับพี่น้องได้คุณภาพครับแซ่บเอามื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าครับพบพ้อกันไหมครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนลำลำรวย สู้ขุนสุขคนเด้อพี่น้องเด้อผมบ่าวปุ้ยก้าวครับสวัสดีครับ เครื่องโลกครับพี่น้องถุงใหม่ใหญ่กว่าเก่าครับจัดไปสร้างเด้อพี่น้องเด้อ